เริ่มเลยครับ แรก เอา ศอก ยังตึงน้ำร้อนอยู่นี่ศอกแน่นอนคนนี้ โปเช แรก แม่ มันยังตึงน้ำร้อนอยู่ ฮึบ
ครับก็
โช
โชว์ตีไหลสิบห้าคะแนนครับไหลเบอร์สามครั้งที่หนึ่งสิบห้าคะแนนครับสิบห้าคะแนน
เท อะไร เทต้อง
เทเข้าเลยครับคุณประเสริฐเล่นเก่งนะชื่อประเสริฐส่วนมากเก่ง
เท เอาเทกัน
เก่งทุกคน
คนคนประเสริฐเนี่ยนะ
เอ่อคนชื่อประเสริฐส่วนมากจะเก่ง
วับ สอ
โช
งแม่ชี้
บอกใครเนี่ย
เบอร์สามประเสริฐ
เบอร์สามอีกแล้วกูว่าแล้วไงล่ะ
เออ
คนชื่อประเสริฐ เก่ง
เอา ฮึบแม่
ครับจากจังหวัดตราดครับวันนี้ชมฉินนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูเบอร์เจ็ดครับประทีปคนนี้ไม่ใช่ปานขาวก็พูดได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูครับ
นี่
นะไม่มีจับแล้วนะเออแต่ก็มัน หนุกหนานครับอัศวินเบอร์ห้าโอ้โหชื่ออัศวินนะคนนี้ถ้าขี่ม้าขาวนี่ม้าต้องล่ำพอสมควร อ่ะอัศวินม้าขาวนะครับแต่คนนี้ขี่ม้าขาวนี่ ดีไม่ดีม้ายางแตก แปลครับนั่นน่ะทักไม่ได้ครับผมนี่
ทักแล้วพลุ
ทักใครแล้วเป็นไม่ได้เป็นเข้าแล้วเพราะอัศวินโอ้โหต้องให้รอทักอะ เอาหน่อยเฮ้ย
ดักไว้ก่อนดักไว้ก่อนสวย
บางสะพานไอ้ พื้นตรงนี้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กหรือเสริมไม้ไผ่เนี่ย
เฮ้ย
นะครับ